คลิปนี้ขับรถเที่ยวชมเมืองสวยๆทางฝั่งทะเลกันนะคะ เป็นเมืองคนรวย บ้านแต่ละหลังสวยๆ งามๆ บ้านพักตากอากาศ ไปชมในคลิปเต็มๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามฝรั่ง คนไทยในออสเตรเลียนะคะ ซึ่งใช้ชีวิตอยู่ที่เมลเบิร์น จะแชร์ประสบการณ์ที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ คลิปนี้ก็จะขับรถเที่ยวกันค่ะ ในวันที่อากาศดี เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ไปเที่ยวเมือง Point Cook เป็นเมืองท่องเที่ยวตากอากาศนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นที่ขังคน เป็นชานเมืองของเมลเบิร์น รัฐวิคตอเรียของออสเตรเลียนะคะ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมลเบิร์น ที่แห่งนี้ก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ เมืองฝั่งทะเลแห่งนี้มีประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเยอะแยะ หาอ่านได้จาก Google เลยค่ะ เมือง Point Cook เวลาผ่านบ้านที่กำลังก่อสร้างจะเห็นโครงสร้างเขาจะเป็นไม้หมดเลยค่ะ เมืองนี้จะอยู่ที่ฝั่งทะเลนะคะ อีกด้านหนึ่งถ้ามองออกไปก็จะเห็นมหานครเมลเบิร์น ฝั่งด้านนี้ค่ะที่ขับรถตรงไปกำลังจะไปแถวแถวนั้นซึ่งมีสถานที่ให้เดินเล่นได้ ก็ขับรถชมบ้านกันไปเรื่อยๆ ไม่มีบ้านเก่าๆเลยค่ะ ราวกับว่าเป็นหมู่บ้านใหม่ บ้านของผู้คนแถบนี้นะคะ มีแต่ลักษณะรูปบ้านสวยๆ ส่วนมาก ถ้าริมชายหาดก็จะเป็นสองชั้น แบบสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สังเกตสองข้างทางนะคะ จะไม่มีหญ้าขึ้นรกเลยค่ะ ตัดอยู่ตลอดเวลา เมือง Point Cook แห่งนี้ ซึ่งก็เหมือนเมืองชายหาดทั่วๆไปค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารการกินที่เป็นซีฟู้ด ที่นี่ก็มีหอยนางรมที่ดีนะคะของเมืองนี้ ตามร้านอาหารต่างๆก็จะมีเมนูหอยนางรมขึ้นชื่อค่ะ เวลาผ่านออกไปนอกรถจะเห็นเกาะกลางถนน มีดอกไม้สวยๆ สีขาว สีม่วง ละลานตาดูสวยงามมากๆเลยค่ะ เวลามาใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียนานๆ ก็มีคำถามกับตัวเองเหมือนกันค่ะ เมืองนี้มีคนจนบ้างไหม คนจนเขาไปอยู่กันที่ไหน แต่ที่เห็นเห็น ไม่เห็นมีเลยค่ะ เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ที่แฟนหยุดงานนะคะ เขาก็จะถามว่าอาทิตย์นี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันดี ก็บอกเขาไปว่าแค่ขับรถออกไปนอกบ้าน เห็นวิวสวยๆ ก็รู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่าประเทศออสเตรเลียสองข้างทาง เขาจะสวยงามแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ จัดการตัดกิ่งไม้ต้นไม้หญ้าสองข้างทาง ปลูกดอกไม้ สวยงามไปหมดเลยค่ะ แค่นั่งรถชมไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วค่ะ บอกเขาแบบนั้นค่ะ มาเที่ยวเมืองนี้ก็พาน้องหมาชื่อโกโก้มาด้วยค่ะ ซึ่งเป็น หมาที่น่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์มากๆ กระโดดโลดเต้นเหมือนจิงโจ้เลยค่ะ ชอบใจได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านกัน ซึ่งที่เห็นเบื้องหน้านะคะ ก็จะเห็นตึกตระหง่านอยู่เหมือนกันทางฝั่งนี้ จะเป็นมหานครเมลเบิร์น ซึ่งออสเตรเลียจะไม่เรียกฝั่งทะเลนะคะ จะเรียกมหาสมุทร เพราะว่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก แต่อีกฝั่งหนึ่งเรียกมหาสมุทร อีกชื่อหนึ่งจำไม่ได้ค่ะ แต่ก็เป็นประเทศที่เป็นมหาสมุทรนะคะ จะมาเดินเล่นกันทางฝั่งนี้ค่ะ แต่ว่าพอมาแล้วก็เขาปิดเดินไม่ได้ ดูบ้านตากอากาศกันนะคะ ของคนที่รวยเวอร์วังอลังการงานสร้าง ไม่มีผู้คนสักคนหนึ่งค่ะ ก็ถามแฟนบอกว่า คนไปไหนกันหมด เขาบอกว่า เขาซื้อไว้ ไว้โชว์มั่ง ไม่เห็นมีผู้คนเลยค่ะ ปีหนึ่งอาจจะมาพักสักครั้งหนึ่ง ซื้อไว้ประดับบารมีประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในฝั่งนี้ที่จริงถ้าเดินได้มันจะสวยมากๆค่ะ แต่ไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุอะไร แฟนบอกว่าเข้าไม่ได้ เขาล้อม รั้วไว้ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิป สวัสดีค่ะ